สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้เรากำลัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ T ทู N Channel นะครับ คุณเห็นผมไหมครับ ผมเหงื่อท่วมตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมสร้างร้านกระเพราตัวเอง เห็นไหมครับ อิฐเยอะมากเลยครับ ผมยก วาง จัด เหนื่อยมากเลยครับ วันนี้เรากำลังจะไปพาชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำก่อนนะครับ ผมออกมาก่อน อันนี้ก็คือที่คุณเห็นที่นั่งของผมนะครับ อันนี้ ที่ต้มกระเพราของผม อันนี้ที่คิดเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนคุณให้รู้ว่าต้องทำยังไง สมมุติคุณเป็นลูกค้าของผมนะครับ ผมก็จะเอากะเพรา ชิ้นนี้ มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ คลี่ถ้ามันเป็นแบบผุผุผมก็จะคลี่มันให้กลายเป็นเหมือนกระเพราใบกระเพราธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ผมก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ตีมันเลยนะครับ ให้มันแบนๆ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้หิน พวกนี้ ก่อนแรกเราต้องวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้หินพวกนี้จุดไฟ สมมุติไฟมันขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาไฟไปใส่ข้างใต้นี้เพราะมันมีฟางไว้อยู่ครับ แล้วมันความร้อนมันก็จะจะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เราก็เติมน้ำเข้าไป แล้วก็ใส่กระเพราของเราลงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ ร้านของผม ก็เสร็จแล้วนะครับ อันสุดท้ายก็คือการคิดเงิน เราก็จะวางกะเพราของเราไว้ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มอะไรนิดนึงอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ กดมัน แล้วก็มันก็จะมีตรงนี้ แล้วก็มันก็คิดเงินติ้งติ้งแล้วก็มันก็จะออกราคามา นี่ไงครับ คุณกินมันเข้าไปแล้วนะครับ อร่อยไหมครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ อร่อยไหมครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ บ๊ายบายนะครับ ถ้าเราถึง หนึ่งร้อย subscriber เราจะเล่น Minecraft ให้ดู แล้วก็อย่าลืมไลค์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย